งก็มีแล้วฟรีหนึ่งสองสามจัดดอกสี่มาหรือเปล่าดอกสี่โอ้โหดอกสี่มาแล้วโอ้โห ไปดิครับจัดไปอย่างนี้ฮะสาวถ้ำของเราตึงจะจัดจัดตึงๆกันเลยครับผมฟรีสิบไปดิฮะฟรีสิบโอ้
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมสาวถ้ำครับผมจัดทุนไปฮะสี่สามห้าเดี๋ยววันนี้เราจะจัดกันสักตาละยี่สิบนะครับผมแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมวันนี้ฮะสาวถ้ำของเราจัดหน้าเหลืองมาสองหน้าม่วงมาก่อนเลยฮะ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนแล้วครับผมโอ้โหคูณสองฮะสาวถ้ำมาหน้าแดงมีโอ้โห เจ็ดสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ คูณสี่ไปก่อนครับผมฟรีจัดมาหนึ่งครับผมหน้าแดงมาหน้าเขียวมาโอ้โห หน้าแดงมาสามครับผมอือหือฟรีมาหนึ่งฮะหน้าเหลืองมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามมาสามแล้วดอกสี่มาหรือเปล่าดอกสี่โอ้โหดอกสี่ไม่มาครับผมจัดกันไปอย่างนี้ฮะเอาแล้วครับผมสาวถ้ำมาบวกเจบวกหน้าเขียว เจ็ดสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ไปก่อนคูณสองหน้าม่วงก็มา สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เอ มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบหกคูณสี่ไปดิครับผมอู้หน้าม่วงมาหกศูนย์แปด หกศูนย์แปดสาวถ้ำบวกสิบบวกหน้าเขียวโอ้โห สี่ร้อยจุดศูนย์ศูนย์ไปดิครับโอ้โห พันหนึ่งก็มาคูณเจ็ดรัวไม่หยุดฉุดกันไม่อยู่แล้วตอนนี้หนึ่งเจ็ดห้าคูณแปดหน้าเขียวจัดต่อเนื่องกันมาเลยสามแปดสี่โอ้โห เอาละฮะยาวๆกันไปเลยครับตอนนี้จัดกันไปรัวๆเลยครับผมสี่ร้อยไปแล้วฮะ สี่ร้อยไปแล้วหกร้อยไปแล้วครับผมเจ็ดร้อยไปแล้วฮะเจ็ดร้อยไปแล้วครับผมแปดร้อยไปแล้วครับผมแปดร้อยโอ้โหทะลุเก้าร้อยไปแล้วครับผมเก้าร้อยไปแล้วฮะเอาแล้วฮะหนึ่งพันไปดิครับรออะไรแล้วครับผมพันหนึ่งไปแล้วฮะพันหนึ่งรัวๆครับผมสาวถ้ำของเรานะจัดกันมาอย่างนี้ครับผมโอ้โหเอาแล้วครับผมไปดิครับสองพันเก้าโอ้โห เอาแล้วฮะตอนนี้จัดกันมาครับผมไม้นี้ครับผมยี่สิบไม่อยู่ครับผมต้องจัดไปแล้วฮะแต่ละสองร้อยไปเลยครับผมโอ้โหไปดิครับยาวๆตึงๆกันไปเลยครับผมเอาแล้วฟรีมาหนึ่งมาสองฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามเอาแล้วตอนนี้ไปดิครับหน้าแดงมาหน้าเหลืองมีโอ้โหหน้าม่วงจัดไปหน้าม่วงจัดไปหรือเปล่าไม่จัดครับผมเจมาสิบมาคิงก็มีครับผมเอาแล้วนี่ฟรีมาหนึ่งมาสองหน้าแดงมาสี่สาวถ้ำมาสองหน้าเหลืองมาสามอือเอาครับผมคิวสิบเจโอ้โหฟรีมาหนึ่งมาสองฟรีมาหนึ่งมาสองหน้าเขียวก็มาหน้าแดงก็มีแล้วฟรีหนึ่งสองสามจัดดอกสี่มาหรือเปล่าดอกสี่โอ้โหดอกสี่มาแล้วโอ้โห ไปดิครับจัดไปอย่างนี้ฮะสาวถ้ำของเราตึงจะจัดจัดตึงๆกันเลยครับผมฟรีสิบไปดิฮะฟรีสิบโอ้โหไปแล้วครับผมยาวๆเลยฮะอันนี้คูณสองไปก่อนเบาๆเบาๆครับผม ตึงจัดจัดตึงสิบมาก่อนเลยร้อยหกสิบคูณสี่ร้อยหกสิบคูณสี่คิงมาเจมาโอ้โหอ่ะแล้วตอนนี้ไปดีครับยาวๆคูณสี่ไปก่อนฟรีเหลืออีกหก หกไปแล้วครับผมตอนนี้จัดกันไปยาวๆโอ้โหหน้าม่วงมาหรือเปล่าหน้าม่วงไม่มาหน้าเขียว A มาก่อนเลยสองสี่ศูนย์คูณหกไปก่อนครับผมหน้าเขียวมาหน้าม่วงมาอีก สี่พันสามร้อย สี่พันสามร้อยคูณแปดสาวถ้ำมาสามโอ้โห สองพันแปดร้อยก็มาคูณสิบคูณสิบไปก่อนหน้าเขียวจัดมาอีกโอ้โห หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยไปเลยครับผมโอ้โห ร้อยยี่มาพันสี่มีเอาแล้วผมตอนนี้โอ้โหรัวจะจัดรัวตึงครับผมรัวไม่หยุดฉุดกันไม่อยู่แล้วตอนนี้จัดกันไปสี่พันห้าพันไปแล้วครับผมหกพันไปดิครับผมเจ็ดพันไปฮะเจ็ดพันแปดพันเก้าพันไปแล้วโอ้โหเก้าพันหรือเปล่าเก้าพันไปแล้วครับผมโอ้โหเอาแล้วตึงๆกันไปเลยครับผม ไปแล้วฮะหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งครับผมหมื่นหนึ่งโอ้โหทะลุหมื่นสองไปแล้วหมื่นสองหมื่นสามโอ้โหจัดไปสองหมื่นสองครับผมโอ้โห เอาแล้วฮะสองหมื่นสองครับรัวๆกันไปเลยฮะฟรีเหลืออีกสี่ฟรีเหลืออีกสี่จัดกันไปรัวๆสาวเท่าของเราโอ้โหสาวถ้ำนะฮะไม่ใช่สาวเท่าฮะโอ้โหสาวเท่าไปก่อนเลยครับผมจัดกันไปคูณสิบสี่ฟรีครั้งสุดท้ายเจมาเจมาแปดสี่ศูนย์คูณสิบหกคูณสิบหกคิงก็มาหน้าเขียวก็มีสองพันสอง สองพันสองสาวถ้ำบวกฟรีหนึ่งโอ้โหสามพันแปดสิบจัดกันไปคูณสิบแปดฟรีครั้งสุดท้ายโอ้โหสองพันเจ็ด สองพันเจ็ดคูณยี่สิบรัวๆกันไปเลยครับผมโอ้โหคิงมาบวกหน้าเขียวเก้าพันหก เก้าพันหกคูณยี่สิบสองโอ้โหพันเก้าก็มาจัดไปคูณยี่สิบสี่โอ้โหหมื่นหนึ่งพันไปเลยครับผมโอ้โห ตึงทุกดอกตึงทุกไม้ครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะไปดิครับรัวๆกันไปเลยฮะ จัดหนักจัดเต็มจัดตึงดีครับผมเจ็ดพันไปแล้วฮะเจ็ดพันแปดพันไปแล้วครับผมแปดพันทะลุเก้าพันไปแล้วนะฮะทะลุเก้าพันไปแล้วหมื่นหนึ่งโอ้โห หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห สองหมื่นห้าพันแปดร้อยครับผม จัดกันมาอย่างนี้ฮะโอ้โห สำหรับวันนี้นะฮะแหม จัดกันมาอย่างนี้หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นโอ้โหห้าหมื่นหนึ่งกันไปเลยครับผมห้าหมื่นหนึ่งโอ้โห ตึงจริงๆครับตึงจัดๆครับผมโอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้เอาไปแล้วครับผมจัดไปอย่างนี้ฮะสำหรับวันนี้นะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะบวกมานะฮะห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมวนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ